มวลหมอกลอยฟุ้ง ราวกับย่างเท้าสู่พื้นที่เวิงว้างอันหนาวเย็น รอบกายอบอวลไปด้วยไอหมอกสีขาวสุดลูกหูลูกตา ในหมอกขาว ผู้สูงวัยตะลึงมองดูหนุ่มน้อยกลางอากาศ อึดใจถัดมา สีหน้าค่อยๆเครียดขรึม เค้นเสียงทุ้ม เจ้าหนุ่ม นี่เป็นเคล็ดวิชาลับเฉพาะอันใด ช่วยไม่ได้ที่ผู้สูงวัยจะตกใจปานนี้ แม้กล่าวว่าบนมหาพิภพโต้ชี่แห่งนี้ ไม่ขาดแคลนเคล็ดวิชาลับเฉพาะ ซึ่งสามารถเร่งเร้าพลังฝีมืออย่างรวดเร็ว ทว่าระดับชั้นของเคล็ดวิชาลับเฉพาะเหล่านั้น ล้วนเป็นชั้นดินขึ้นไป บนมหาพิภพโต้ชี่ บุคคลหรือองค์กรที่สามารถนำเคล็ดวิชาลับเฉพาะ ซึ่งมีระดับชั้นเช่นนี้ออกมาได้ มีเพียงองค์กรชั้นสูง หรือผู้แกร่งกล้าระดับสูงที่เร้นไกลจากทางโลก ซึ่งมีอยู่นับคนได้ ในสายตาขององค์กรชั้นสูง และผู้แกร่งกล้าระดับสูงเหล่านี้ ผู้แกร่งกล้าในจักรวรรดิเจียงหมา ไม่ต่างจากหิ่งห้อยที่เปล่งแสงประชันกับจันทรา หรือเจ้าหนุ่มนี้เป็นคนขององค์กรอิทธิพลเหล่านั้น ความคิดชวนสะพรึงวาบขึ้นในหัวผู้สูงวัย ภายใต้ความครั่นครามที่มีต่อองค์กรชั้นสูง ซึ่งมีพลังฝีมือน่าเกรงขามที่สุดเหล่านั้น เขายากจะรักษาความเยือกเย็นไว้ในใจได้อีกต่อไป เป็นไปไม่ได้ เจ้าหนุ่มนี้แม้มีของวิเศษมากมาย แต่เคล็ดวิชาที่เขาฝึก คล้ายไม่เกินกว่าชั้นนิน นี่กลับไม่เหมือนพฤติการขององค์กรอิทธิพลเหล่านั้น แม้หวั่นใจอยู่บ้าง ทว่าไม่ถึงครู่ ผู้สูงวัยก็เริ่มสงบสติอารมณ์ได้ พลางปลอบใจตนเอง คืนสู่ความเยือกเย็นช้าๆ ผู้สูงวัยสีหน้าเคร่งขรึม สองมือเหี่ยวย่นม้วนกำเล็กน้อย ไอหมอกหนาวเย็นโดยรอบ จับตัวอย่างรวดเร็ว สุดท้ายประกอบเป็นทวนน้ำแข็งสีขาวปลอดเล่มหนึ่ง ระหว่างมือทั้งสอง หลังผนึกทวนน้ำแข็งด้วยปราณยุทธ ผู้สูงวัยยังคงรู้สึกไม่มั่นใจ ใช้มือข้างหนึ่งประสานท่าตีลักจกร จากนั้นเค้นตวาดเบาๆ เกราะน้ำแข็งวิเศษ สิ้นเสียงตวาด ไอหมอกหนาวเย็นโดยรอบ พลันจับตัวเป็นเกราะน้ำแข็งหนาหนักที่เงาวับชุดหนึ่งบนร่างผู้สูงวัย อาวุธและเกราะน้ำแข็งบนร่าง ล้วนผนึกขึ้นจากปราณยุทธทั้งสิ้น และนี่อย่างน้อยต้องเป็นผู้แกร่งกล้าระดับยอดยุทธจึงพอกระทำได้ บนมหาพิภพโตชี คนทั่วไปเมื่อบรรลุถึงระดับมหาครุยุทธจะสามารถปลดปล่อยพลังปราณยุทธสู่ภายนอก ยามนี้หากนำปราณยุทธปกคลุมบนอาวุธ จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้แบบทวีคูณ เมื่อบรรลุถึงระดับยอดยุทธจะสามารถผนึกปราณยุทธเป็นอาวุธและเกราะป้องกันได้ เชกเช่นผู้สูงวัยท่านนี้ และแน่นอน พลังต้านทานของอาวุธชนิดนี้เหนือกว่ายุทโธปกรณ์ทั่วไปยังเทียบไม่ติด สามารถทำให้ผู้สูงวัยใช้ออกด้วยพละกำลังทั้งหมดอย่างจริงจังเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญต่อเซียวเหยียนที่จู่ๆพลังฝีมือสูงขึ้นพรวดพราดปานใด ไม่ยี่ระต่อผู้สูงวัยเบื้องล่างที่พรักพร้อมด้วยสรรพวุธ เซียวเหยียนกลางอากาศปราณยุทธที่แผ่ซ่านจากในกายยิ่งมายิ่งเข้มข้น เมื่อลุถึงจุดหนึ่งพลันแงหน้ากูร้อง คลื่นปราณยุทธที่แฝงมากับเสียงกูร้องถึงกับปัดเป่าไอหมอกที่ลอยฟุ้งอยู่เบื้องล่างออกไปกว่าครึ่ง แลเห็นเซียวเหยียนเพียงกูร้องหนึ่งเสียงก็สามารถทำลายม่านหมอกผู้สูงวัยสีหน้าแปรเปลี่ยน ไม่กล้าล่าช้าทวนน้ำแข็งในมือพอตวัด เข็มน้ำแข็งแหลมคมจำนวนมหาศาลก่อตัวขึ้นเหนือศีรษะ จากนั้นพกพาเสียงท้าลมเป็นระลอกกลาดยิงเซียวเหยียนที่ลอยขวางกลางหาว กลางอากาศเสียงกู่ร้องค่อยๆจางหาย เซียวเหยียนกระพือปีกรัวๆ ร่างพลันถลาลงดุจอินทรียักษ์ เพ่งมองเข็มน้ำแข็งที่จู่โจมมาอย่างมืดฝามัวดินด้วยแววตาชื่อชา พร้อมประกบมือทั้งสองเบาๆ คล้อยหลังมือประกบติดพลังงานไร้สภาพสายหนึ่งแผ่ขยายออกมาจากในนั้นอย่างฉับไว ตามด้วยเสียงแครกเหล่าเข็มน้ำแข็งที่จู่โจมมาชนิดมืดฝามัวดิน แหลกสลายเป็นผงคลีสีขาวอันเยียบเย็นกลางอากาศอย่างงดงามตระการตา นี่มัน พลังงานจิตวิญญาณ แลเห็นเข็มน้ำแข็งที่หมุนติ้วเร็วรี่ถูกกระหน่ำเป็นผุยผงผู้สูงวัยผมขาวตะลึงลานเล็กน้อยพลันอุทานเสียงหลง เซียวเหยียนไม่ได้สนใจอาการตะลึงของอีกฝ่ายสองปีกพอขยับ บินโฉบเหนือศีรษะผู้สูงวัย ในมือกำแน่นโดยไม้บรรทัดเหล็กดำพลันฟาดฝ่าลงมาการเคลื่อนไหวของไม้บรรทัดเหล็กดำครานี้กลับฉีกกระชากมวลอากาศ จุดที่ไม้บรรทัดยักษ์เคลื่อนผ่านถึงกับทิ้งรอยสีดำจางๆ แม้การจู่โจมครานี้ไม่ได้มีอานุภาพเฉกเช่นครู่ก่อนแต่ขณะไม้บรรทัดยักษ์ฟาดออกสีหน้าผู้สูงวัยกลับเปลี่ยนเป็นเครียดขึงสุดขีด เขากระจ่างแก่ใจอย่าเห็นการจู่โจมครานี้ไม่ก้องไม่ดัง แต่พลังทำลายล้างที่แฝงเร้นอยู่ภายในไม่ใช่การจู่โจมของเซียวเหยียนก่อนหน้านี้จะเทียมทานได้ ผู้สูงวัยถอยกายหนึ่งก้าวอย่างระมัดระวัง กระชับฝ่ามือแน่น ส่งทวนน้ำแข็งพกพาพลังปราณอันหนาวเย็นเสียดกระดูกโถมแทงออกไป แลเห็นผู้สูงวัยถึงกับเลือกวิธีแข็งชนแข็ง แววเยาะหยันจางๆวูบหนึ่งขึ้นในดวงตาเซียวเหยียน ไม้บรรทัดยักษ์พลันทวีความเร็วสุดท้ายพุ่งชนกับทวนน้ำแข็งเล่มนั้น ไม้บรรทัดยักษ์ปะทะทวนน้ำแข็ง พริบตานั้นพลังงานแข็งกร้าววงหนึ่งแผ่กระจายจากจุดประทะ สั่นสะเทือนพื้นห้องเป็นรอยร้าวใหญ่แมงมุม แตก พึ่งปะทะ หอกน้ำแข็งถูกกดดันจนคดงอและคล้อยหลังเสียงตวาดของเซียวเหยียน ทวนน้ำแข็งพลันปริร้าวแครก หนึ่งเสียงกังวานใสทวนน้ำแข็งแตกกระจายหนึ่งกระบวนท่าอาวุธถึงกับถูกฝ่ายตรงข้ามกระแทกหักโดยง่ายสีหน้าผู้สูงวัยเปลี่ยนเป็นปั้นยากในบัดดลเขาคิดไม่ถึงหนุ่มน้อยตรงหน้าราวกับเปลี่ยนเป็นคนละคนภายในเวลาไม่กี่วินาทีสั้นๆ พลังฝีมือก่อนและหลัง กลายเป็นตรงข้ามสิ้นเชิง หากกล่าวว่าเซียวเหยียนก่อนหน้านี้เป็นเพียงผู้แกร่งกล้าระดับคุรุยุทธคนหนึ่ง เช่นนั้นเขาในเวลานี้ น่าจะบรรลุระดับราชันยุทธเป็นอย่างน้อย ความแตกต่างมโหฬารที่ชวนให้คนพรั่นใจเช่นนี้ทำให้ผู้สูงวัยอดจะแตกตื่นไม่ได้จริงๆ เจ้าหนุ่มนี่ทำอะไรมากันแน่ ความคิดหนึ่งวูบขึ้นในหัวอย่างรวดเร็วผู้สูงวัยกระทืบปลายเท้าร่างถอยกรูดอย่างเร็วรี่ขณะถอยสองมือรำร่ายฉับไวและคล้อยหลังการกรีดกรายของฝ่ามือ กระจกน้ำแข็งเงาวับเจ็ดบานพลันก่อตัวขึ้นในบัดดล ปิดกั้นเส้นทางรุกไล่โจมตีของเซียวเหยียนจนมิด พึ่งจัดวางค่ายกลกระจกน้ำแข็งเจ็ดบานผู้สูงวัยยังไม่ทันได้เบาใจเพียงได้ยินซุ้มเสียงกังวานใสพอช้อนสายตาพลันค้นพบอย่างแตกตื่นเซียวเหยียนที่กุมไม้บรรทัดยักษ์ในมือ ถึงกับทะลวงฝ่าเข้ามาตลอดทางกระจกน้ำแข็งที่เรียงรายไม่ทันได้สัมผัสถูกเนื้อตัว ก็ถูกเปลวเพลิงสีม่วงบนผิวกายของเขาแผดเผามาลายสิ้น เจ้าตัวดีข้าไม่เชื่อหรอกข้าเร้นกายมายี่สิบกว่าปีหรือจะถูกเจ้าเด็กเมื่อวานซืนอย่างเจ้าปั่นหัวจนกระทั่งไร้พลังตอบโต้ ถูกเซียวเหยียนรุกไล่ไม่ลดละจนกระทั่งโทสะเริ่มลุกโชนในใจผู้สูงวัยขมวดคิ้วแน่น ฝ่าเท้าย่ำกระแทกพื้น ปราณยุทธเย็นเยียบถึงก็ก่อตัวเป็นน้ำแข็งหนาเตอะเหนือพื้นที่รัศมีสิบกว่าเมตรโดยรอบน้ำแข็งสลาตัน ผู้สูงวัยเกี่ยวประสานสองมือพลางคำรามเสียงต่ำ เขียวน้ำแข็งรูปวงพระจันทร์จำนวนมหาศาลผุดขึ้นล้อมรอบตัวเขา เขียวน้ำแข็งยิ่งมายิ่งมากจนกระทั่งสุดท้ายถึงกับบดบังเรือนร่างผู้สูงวัยไว้ภายใน เขียวน้ำแข็งผสานตัวติดกันกลายเป็นเกลียววายุเล็กๆที่ประกอบขึ้นจากน้ำแข็งโดยสมบูรณ์แบบลูกหนึ่ง ไป ในเกลียววายุปรากฏเสียงตวาดต่ำวายุน้ำแข็งอันคมปลาบพลันหมุนตลบไปทางเซียวเหยียนทุกจุดที่มันเคลื่อนผ่าน ล้วนถูกทำลายไม่มีชิ้นดี โต๊ะผลึกแก้วหลายตัวถูกกรีดเฉือนแตกกระจายตลอดแนวบริเวณรอยแตกกลับเรียบเนียนปานกระจก สายตาเย็นชาจ้องมองผู้สูงวัยที่จู่โจมอย่างดุเดือด เซียวเหยียนหยุดเท้ากระทันหัน เปลวเพลิงสีม่วงและพลังปราณอันหักหาญที่แผ่คลุมทั่วร่าง ถึงกับเก็บงำเข้าสู่ในกาย เซียวเหยียนในเวลานี้ปราศจากอุปกรณ์ป้องกันใดๆทั้งสิ้น ไม้บรรทัดเหล็กดำในมือก็ถูกเขาปักไว้ข้างกายเช่นกัน เจ้าหนุ่มเสาะหาความตาย และเห็นการกระทำเหล่านี้ของเซียวเหยียน ในเกลียววายุน้ำแข็ง พลันปรากฏเสียงโกรธเกรี้ยวคำรามของผู้สูงวัย ชัดเจนว่าชายชราบังเกิดโทสะต่อพฤติการแฝงในยะสบประมาทของเซียวเหยียน เดิมทีด้วยฐานะของเขา ลงมือต่อผู้เยาว์คนหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องเหมาะสม ยามนี้ยิ่งถูกบีบให้ใช้ออกด้วยพละกำลังทั้งหมดที่มี แต่ฝ่ายตรงข้าม กลับเลือกเผชิญหน้ากับการโจมตีสุดแกร่งของเขาด้วยการสละทิ้งอุปกรณ์ป้องกันทุกชิ้นนี่ส่งผลกระทบต่อศักดิ์ศรีของผู้สูงวัยยังไม่ต้องสงสัย เซียวเหยียนไม่อนาทรต่อโมหะของอีกฝ่ายรับรู้ถึงสภาวะคุกคามที่แผ่พุ่งมาทางเบื้องหน้า ผ่อนลมหายใจแผ่วเบาเฮือกหนึ่ง ฝ่ามือค่อยๆยื่นออกจากนั้นกระตุกเบาๆ เปลวเพลิงสีขาวพลันลุกโชนขึ้นเมื่อเปลวเพลิงสีขาวขุ่นปรากฏ เซียวเหยียนย่ำเท้ากระทืบพื้น คล้อยหลังหนึ่งเสียงปะทุ เรือนร่างประดุจเกาทันหลุดจากแหล่ง กลายเป็นเงาแสงสายหนึ่ง ถลาพุ่งไปยังเกลียววายุน้ำแข็งปานสายฟ้า เจ้าเสาะหาความตายเอง เช่นนั้นก็อย่าได้ตำหนิเราผู้เฒ่า แลเห็นเซียวเหยียนถึงกับเลือกวิธีแข็งชนแข็งกับตนผู้สูงวัยพลันเค้นเสียงห้วนห้าวกลางเกลียววายุ แม้กล่าวว่ายามนี้พลังฝีมือไม่อาจเทียบเคียงการก่อนแต่ขณะที่เขาใช้ออกด้วยน้ำแข็งสลาตัน ทักษะยุทธชั้นนินขั้นสูงนี้ ใช่จะมีสักกี่คนที่อาจหาญปะทะโดยตรง ดังนั้น การกระทำของเซียวเหยียนส่งผลให้ผู้สูงวัยเข้าใจว่าเซียวเหยียนร่นหาที่ตายชัดๆเซียวเหยียนยังคงไม่ยี่ระต่อโมหะของอีกฝ่ายฝ่ามือที่คล้ายถูกเปลวเพลิงขาวขุ่นบดบังมิดชิด พลันพุ่งทะลวงสู่ใจกลางเกลียววายุ ฝ่ามือชำแรกเข้าวายุหมุนฉับพลันคลื่นพลังงานชวนสะพรึงวงหนึ่งแผ่กระจายออกทันควัน ตลบเอาผิวพื้นหลุดกระเด็นกว่าครึ่งเมตร เซียวเหยียนรักษาสภาวะทะลวงฝ่ามือกลางวายุ หลังชะงักนิ่งชั่วขณะ เพียงเห็นเกลียววายุน้ำแข็งที่หมุนติ้วพลันหยุดกึก ในเสียงแครก เกลียววายุน้ำแข็งถูกผนึกเป็นเสาน้ำแข็งสีขาวหิมะขนาดมหึมา มองดูเสาน้ำแข็งตรงหน้าด้วยแววตาชืดชาเซียวเหยียนค่อยๆหดมือกลับ งอนิ้วดีดเบาๆบนเสาน้ำแข็ง เปรี้ย หนึ่งเสียงกังวานเสาน้ำแข็งปริแตกกลายเป็นสะเก็ดสีขาวเย็นเฉียบนับไม่ถ้วนพรั่งพรูลงพื้น เสาน้ำแข็งระเบิดแตกเผยเห็นผู้สูงวัยซึ่งถูกเคลือบด้วยชั้นน้ำแข็งบางๆชั้นหนึ่งอยู่ภายในลาเห็นผู้สูงวัยเซียวเหยียนรีตาเล็กน้อยอึดใจถัดมาเบิกตากว้างอีกครั้งแววชืดชาและชราภาพที่อยู่ในลูกตาสีดำจัดนั้นหายวับจนหมดสิ้น แทนที่ด้วยความสดใสมีชีวิตชีวาที่หนุ่มน้อยคนหนึ่งพึงมี ท่านผู้เฒ่าท่านแพ้แล้วขออภัยสิ่งของเป็นของข้าแล้ว เซียวเหยียนตบมือไปมาเมื่อกล่าวกับผู้สูงวัยด้วยรอยยิ้มกริ่ม จ้องมองผู้สูงวัยซึ่งถูกห่อหุ้มอยู่ในชั้นน้ำแข็งที่เปล่งแสงสีขาวประหลาด เซียวเหยียนถอนใจโล่งอก แบสองมือด้วยความละอายเล็กน้อยต่อผู้สูงวัย จากนั้นหมุนตัวหมายผละไป เจ้าหนุ่ม ข้าประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆในชั้นน้ำแข็งสุ้มเสียงอิดโรยของผู้สูงวัยดังลอดออกมา เซียวเหยียนชะงักเท้าเลี้ยวหน้ามาและมองผู้สูงวัยที่ลืมตาช้าๆในชั้นน้ำแข็ง ในใจกลับไม่ได้แตกตื่นเพราะเหตุนี้เพราะเขาทราบอาศัยพลังฝีมือขณะนี้ของผู้สูงวัย ยังไม่สามารถทลายแนวป้องกันที่เยาเราสร้างไว้ได้ เซียวเหยียนทอดถอนใจเฮือกหนึ่งยิ้มคืนกล่าวว่า ท่านผู้เฒ่า ข้าบอกแต่แรกแล้วมิได้มีเจตนาปะทะกับท่าน แต่ของชิ้นนี้มีความสำคัญต่อข้ายิ่งยวดดังนั้น ฮ่าฮ่าฮ่าคิดไม่ถึงเหรนกายที่นี่ยี่สิบกว่าปีวันนี้กลับมาตกอยู่ในสภาพทุลักทุเลเพราะเด็กเมื่อวานซืนเยี่ยงเจ้าช่างน่าเศร้าเสียนี่กระไร ในน้ำเสียงของผู้สูงวัยเจือรอยอาดูลอยู่บ้าง ทว่าอึดใจถัดมาวาจาพลันพลิกผัน เส้นสายตาทะลุผ่านชั้นน้ำแข็งพิสดารจับจ้องเซียวเหยียนที่เบื้องนอก เจ้าหนุ่ม ชิ้นส่วนแผนที่ชิ้นนี้สำคัญต่อเจ้ามากหรือ เซียวเหยียนพงกศีรษะเบาๆหลังนิ่งไปอึดใจ เห็นเช่นนั้นผู้สูงวัยเค้นหัวเราะรอยยิ้มแฝงเลสไน เซียวเหยียนขมวดคิ้วไม่เหลียวแลเขาอีกหมุนตัวสืบเท้าไปที่ประตู ปีนั้น ได้รับชิ้นส่วนแผนที่นี้มาด้วยความยากลำบาก ข้าก็อาศัยประสบการณ์จากการจัดทำแผนที่มาหลายปี ตัดแบ่งมันออกเป็นสองส่วน หนึ่งในนั้นก็คือชิ้นที่เจ้าถืออยู่ ส่วนอีกชิ้นนั้น <laughs> ผู้สูงวัยหัวเราะเยียบเย็น ฝีเท้าเซียวเหยียนหยุดกึกอีกครั้งหันหลังให้ผู้สูงวัย ดีดนิ้วบนแหวนบรรจุคราหนึ่ง ชิ้นส่วนแผนที่เมื่อครู่ก่อน พลันปรากฏขึ้นบนอุ้งมือ เซียวเหยียนยกขึ้นพินิจอย่างละเอียดจึงพบว่าขนาดของชิ้นส่วนแผนที่ชิ้นนี้เล็กกว่าชิ้นที่เขาได้มาจากเทือกเขาสัตว์อสูรเกือบครึ่งหนึ่งจริง เซียวเหยียนกำชิ้นส่วนแผนที่แน่น สีหน้าปั้นยาก ทุ่มเทสุดกำลังกลับได้มาเพียงหนึ่งในสองของชิ้นส่วนแผนที่ นี่ทำให้เขาเดือดดาลสุดแสน เซียวเหยียนพ่นลมหายใจเบาๆเก็บชิ้นส่วนแผนที่ลงแหวนบรรจุ ค่อยๆหมุนตัวกลับมาใช้สายตาเย็นชาจับจ้องผู้สูงวัย ความจริงท่านสามารถไม่แพร่งพรายความลับนี้ออกมา แต่ท่านกลับทราบว่าข้าไม่มีวันเอาชีวิตท่าน แต่บัดนี้ท่านกลับพานเปิดเผยออกมา ท่านจะบีบให้ข้าลงมือสังหารหรือ ฮ่าฮ่าเจ้านม อย่าเอาความตายมาขู่ข้า ข้าอยู่มาค่อนชีวิตแล้ว คลื่นลมอันใดไม่เคยประสบช่วงที่ข้าผงาดงามบนจักรวรรดิเจียงมาเจ้ายังไม่ลืมตาดูโลกด้วยซ้ำใหญ่ยังจะกลัววาจาคุกคามของเจ้า อีกอย่าง หากข้าตาย ต่อให้เจ้าอัจฉริยะปานใดก็ไม่มีทางได้รับชิ้นส่วนแผนที่อีกครึ่งชิ้นนั้นแล้วเจ้าจะเสาะหาขุมทรัพย์ได้อย่างไร สำหรับน้ำเสียงเยียบเย็นที่แฝงรังสีสังหารของเซียวเหยียน ผู้สูงวัยโต้กลับโดยไม่สะทกสะท้าน เซียวเหยียนหรี่ตาประกายอำมหิตจางๆวูบขึ้นเขาสูดหายใจแผ่วเบากำหมัดแน่นเมื่อกล่าวเรียบๆว่ามาเถอะ ท่านต้องการอะไรกันแน่ ในเมื่อท่านเปิดเผยความลับนี้ออกมาเองคงไม่ใช่เพื่อสะกิดโทสะข้าเท่านั้นกระมังเจ้าหนุ่ม สติปัญญาแหลมคมโดยแท้ ข้าแปลกใจจริงๆ เป็นตัวประหลาดคนไหนที่บ่มเพาะเจ้าขึ้นมาตอนนี้แม้ข้าไม่กล่าวอันใดแต่ข้ากลับมั่นใจ จากนี้อีกสิบปีเจ้าอาจยืนหยัดบนจุดสูงสุดของจักรวรรดิเจียงมา เห็นท่าทางเฉยชาของเซียวเหยียนผู้สูงวัยอดกล่าวอย่างสะท้อนใจไม่ได้ สำหรับการประเมินค่าที่สูงลิบของอีกฝ่าย เซียวเหยียนไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธเพียงมุ่นคิ้วมองอีกฝ่าย ลองว่ามาต้องทำอย่างไรให้ท่านจึงยอมมอบชิ้นส่วนแผนที่อีกครึ่งชิ้นนั้น ปลดปล่อยข้าจากชั้นน้ำแข็งได้หรือไม่ แน่นอน หากเจ้าไม่กลัวข้าลอบกัด ผู้สูงวัยยิ้มกล่าว เซียวเหยียนรีตามองอีกฝ่ายอึดใจถัดมาค่อยๆหลับตาลงแล้วก็เบิกโพลงอีกครั้ง ก้าวเนิบๆขึ้นหน้า ยกมือแตะชั้นน้ำแข็ง สั่นฝ่ามือเล็กน้อยเปลวเพลิงสีขาวคุมกลุ่มหนึ่งชำแรกเข้าสู่ภายในดำเนินการหลอมละลายชั้นน้ำแข็งประหลาดนั้นอย่างรวดเร็ว ข้าสามารถกักท่านได้หนึ่งครั้ง ย่อมสามารถกักท่านเป็นครั้งที่สองได้เช่นกัน ดังนั้นอย่าคิดเล่นลูกไม้ ไม่เช่นนั้นการแช่แข็งคราวหน้าจะเป็นโลหิตของท่านแล้ว โบกมือทลายชั้นน้ำแข็งประหลาด ซึ่งแม้แต่ผู้แกร่งกล้าระดับยอดยุทธผู้หนึ่งยังอับจนปัญญา ลูกตาดำจัดของเซียวเหยียนคู่นั้น ผันเปลี่ยนเป็นลึกล้ำและแก่ชราอีกครั้ง ทลายสิ้นชั้นน้ำแข็ง เซียวเหยียนดันศีรษะไปด้านหลังนิดหนึ่ง แววล้ำลึกและแก่ชราเลือนลับจากดวงตาอย่างรวดเร็ว เขาค่อยๆก้มหน้าลงแลมองผู้สูงวัย ที่เนื้อตัวสั่นสะท้านหลังหลุดจากชั้นน้ำแข็ง พลางกล่าว ว่าไป เปลวเพลิงเย็นยะเยือกที่น่ากลัวยิ่งนัก หากข้าคะเนไม่ผิด เปลวเพลิงที่เจ้าใช้ออกเมื่อครู่ก่อนน่าจะเป็นไฟวิเศษอันพิสดารพันลึกชนิดหนึ่งกระมัง ใบหน้าผู้สูงวัยเขียวคล้ำด้วยความหนาว น้ำเสียงที่กล่าวติดประมาอยู่บ้าง เซียวเหยียนช้อนสายตาไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธ เห็นท่าทางเซียวเหยียน แววปิติผุดขึ้นในดวงตาผู้สูงวัย ทว่าเพียงชั่ววูบแววปิติถูกข่มลงไปอย่างรวดเร็ว เมื่อกล่าวเสียงขรึม เจ้าก็รู้ว่าพลังฝีมือแต่เดิมของข้าควรอยู่ที่ระดับมหาราชันยุทธใช่หรือไม่ อืม เซียวเหยียนผงกศีรษะ เช่นนั้นเจ้ารู้จักฐานะของข้าหรือไม่ ผู้สูงวัยถามต่อ ไม่ทราบ เซียวเหยียนสั่นหน้า ผู้สูงวัยส่ายหน้าอ่อนใจเช่นกัน ทว่าใบหน้าพลันผุดแววทะนงขึ้นวูบ ชื่อของข้าคือ ไฮโปตง บางทีเจ้าไม่เคยได้ยินชื่อนี้ แต่ข้ามีอีกชื่อหนึ่ง คงคิดว่าเจ้าเคยสดับมาบ้าง ราชาน้ำแข็ง คำราชาน้ำแข็งเข้าหู เซียวเหยียนตะลึงก่อน ตามด้วยสีหน้าแปลเปลี่ยน แววตาทออัศจรรย์เมื่อพินิจผู้สูงวัย ซึ่งตกเป็นรองตนโดยตลอดท่านนี้ แม้อดีตเขาอยู่แต่ในเมืองอูฐาน แต่สำหรับฉายาของผู้แข็งแกร่งซึ่งเคยเป็นที่กล่าวขวัญในจักรวรรดิเจียงหมาท่านนี้ กลับไม่ได้แปลกหูแต่อย่างใด ราชาน้ำแข็ง หนึ่งในสิบผู้แกร่งกล้าแห่งยุค อุปนิสัยรักสันโดษและจองหอง เชี่ยวชาญในปราณยุทธธาตุน้ำแข็ง มีครั้งหนึ่งเคยบันดาลโทสะ โดยการผนึกเมืองทั้งเมืองด้วยน้ำแข็ง บรรดาผู้แกร่งกล้าทั้งสิบในยุคนั้น เขาคือผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธซึ่งมีอยู่นับคนได้ ต่อมาเคยท้าดวลกับเจ้าสำนักม่านเมคาคนก่อน บนยอดเขาม่านเมคา แม้สุดท้ายปราชัยแต่ฝ่ายตรงข้ามก็คว้าชัยยังหืดจับ ในงานชุมนุมผู้แกร่งกล้าครั้งที่แล้วซึ่งจัดขึ้นโดยจักรวรรดิเจียงมาและจักรวรรดิชูอิน เขาคนเดียวต่อสู้กับระดับมหาราชันยุทธคนหนึ่ง และระดับราชันยุทธคนหนึ่งโดยไม่พ่ายแพ้สร้างความตื่นตาตื่นใจทั่วสนาม ทว่าหลังงานชุมนุมผู้แกร่งกล้าครั้งนั้น ราชาน้ำแข็งก็ค่อยๆหายสาบสูญจากเส้นสายตาของผู้คน เวลานี้ นามของราชาน้ำแข็งเพียงดำรงอยู่ในความทรงจำ ของรุ่นอาวุโสในจักรวรรดิเจียงมา สิบผู้แกร่งกล้ารุ่นเยาว์แห่งยุค ได้กลบรัศมีและเกียรติศักดิ์ศรีซึ่งเคยเป็นของพวกเขาในอดีตจนมิด เซียวเหยียนไม่คิดว่าผู้สูงวัยที่หน้าตาไม่ชวนแลท่านนี้ก็คือราชาน้ำแข็งซึ่งเคยสร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าแก่บรรดาผู้แกร่งกล้าของจักรวรรดิชูอินผลลัพธ์ที่ราวกับบทละครฉากหนึ่ง ชวนให้ผู้คนตะลึงลานโดยแท้ ฮ่าฮ่ายังดีชื่อเสียงของข้าไม่ได้แตกดับไปกับกาลเวลาเจ้าถึงกับยังเคยได้ยิน และเห็นสีหน้าตะลึงลานของเซียวเหยียนไฮโปตงยิ้มกล่าวปลื้มใจ เซียวเหยียนสูดหายใจช้าๆบอกว่า เป็นคำตอบที่ทำให้ข้าอัศจรรย์ใจจริงๆนึกไม่ถึงผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธชื่อดังแห่งจักรวรรดิเจียงมา มาเร้นกลายเป็นพ่อค้าขายแผนที่อยู่ชายแดนทะเลทราย แล้วไฉนท่านจึงกลายเป็นสภาพนี้ได้ พลังฝีมือที่ท่านสำแดงออกเมื่อครู่เหมือนจะอยู่แค่ระดับยอดยุทธเท่านั้น สดับวาจาไฮโปตงพงกศีรษะขมขื่น กล่าวน้ำเสียงสะเทือนใจ ปีนั้น หลังจากเข้าร่วมงานชุมนุมผู้แกร่งกล้าระหว่างจักรวรรดิ ข้าก็มาที่ทะเลทรายทาเกอเออแล้วและได้รับชิ้นส่วนแผนที่ชิ้นนั้นโดยบังเอิญ แต่เพราะเหตุนี้ ทำให้ข้าถูกไล่ล่าสังหาร จากราชินีเหมยตู้ซา ผู้นำชนเผ่านาคาในทะเลทราย พึงทราบว่าพลังฝีมือของราชินีเหมยตู้ซาจัดเป็นผู้แกร่งกล้าสูงสุดของระดับมหาราชันยุทธ หากไม่ใช่เพราะชนเผ่านาคามีผู้แกร่งกล้าระดับนี้เพียงคนเดียวไม่แน่ พวกมันอาจรุกรานดินแดนของมนุษย์นานแล้ว ศึกครานั้น ข้าปราชัยในเงื้อมือนางดังคาด แม้หลังเหตุการณ์สามารถฉวยโอกาสหลบหนีได้ทัน แต่ถูกเวทผนึกแห่งอสรพิษของนาง ไม่เพียงร่างกายแก่ชราหัวภาพ กระทั่งพลังฝีมือก็ถูกตรึงไว้ที่ระดับยอดยุทธ ไฮโปตงถอนใจ หลายปีมานี้ข้าซ่อนตัวอยู่ที่นี่เพื่อค้นหาความลับของชิ้นส่วนแผนที่นั้นโดยตลอด หมายได้รับบางสิ่งใช้ปลดเวทผนึก แต่ชิ้นส่วนแผนที่นี้เป็นเพียงเสี้ยวเล็กๆของแผนที่ทั้งฉบับ ต่อให้ข้าประสบการณ์สูงปานใด ก็ไม่มีทางคลี่คลายมันได้ ท่านคงไม่ใช่ให้ข้าช่วยปลดเวทผนึกกระมัง หยีตานิดหนึ่ง เซียวเหยียนเลิกคิ้วถาม เออ เออ นี่ออกจะให้เกียรติข้าเกินไปแล้ว ข้าหามีความสามารถปานนั้นไม่ เซียวเหยียนส่ายหน้าพลางยิ้มเจื่อน ภาระที่หนักหน่วงเช่นนี้ เขากลับแบกหามไม่ไหว ช่วงหลายสิบปีมานี้ ข้าได้รับสูตรยาที่สามารถทำลายเวทผนึกมาใบหนึ่ง ขอเพียงหลอมกลั่นโอสถตามที่ระบุในนั้นออกมา ข้าก็จะฟื้นฟูพลังฝีมือได้ ไฮโปตงกล่าวเสียงขรึม ข้าว่าท่านควรไปหาราชาโอสถกูเหอ ในด้านการปรุงยา ทั่วจักรวรรดิเจียงมานี้ คงไม่มีใครสักคนที่เทียบชั้นเขาได้ ข้าก็แค่นักปรุงโอสถระดับสองเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้น เซียวเหยียนยักไหล่ กล่าวเสียงอับจนปัญญา เขาทำไม่ได้ ไฮโปตงส่ายหน้ายิ้มคืน เงื่อนไขแรกของการหลอมกลั่นโอสถชนิดนี้ คือนักปรุงโอสถจำเป็นต้องมีไฟวิเศษ ราชาโอสถกูเหอเหมือนจะไม่มีสิ่งนี้ โอ้ สดับวาจา ความพิศวงผุดขึ้นในใจเซียวเหยียน โอสถอันใดถึงกับมีเงื่อนไขที่โหดร้ายปานนี้ ตอนแรก ข้าก็ไม่คิดแพร่งพรายเรื่องชิ้นส่วนแผนที่อีกครึ่งชิ้นแก่เจ้า ทว่า เปลวเพลิงสีขาวขุ่นที่เจ้าสำแดงออกมาในตอนท้าย ทำให้ข้าเปลี่ยนความคิด ขอเพียงเจ้าหลอมกลั่นโอสถที่ข้าต้องการออกมาได้ เช่นนั้น ข้าไม่เพียงมอบชิ้นส่วนแผนที่อีกครึ่งหนึ่งให้แก่เจ้า ขณะเดียวกัน ข้าราชาน้ำแข็งไฮโปตง ยังติดค้างหนี้น้ำใจเจ้าคราหนึ่ง เจ้าคงรู้ดี หนี้น้ำใจของผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธ มีมูลค่าปานใด ไฮโปตงกล่าวน้ำเสียงหนักแน่น สดับถ้อยความนี้ เซียวเหยียนเริ่มหวั่นไหวอยู่บ้าง จึงเลียบเคียงถามเบาๆ โอสถที่ท่านต้องการ เป็นระดับใด โอสถระดับหก ไฮโปตงเลียปากยิ้มกล่าว กรอกตาค้อนตลบหนึ่ง เซียวเหยียนแบมืออย่างจนใจ ระดับหก ต่อให้มีไฟวิเศษ แต่ตอนนี้ข้าเป็นเพียงนักปรุงโอสถระดับสอง ไหนเลยสามารถหลอมกลั่นโอสถระดับนั้นได้ ข้าเชื่อว่า พลังฝีมือของเจ้าไม่ใช่เพียงที่เห็นภายนอก สำหรับความจนใจของเซียวเหยียน ไฮโปตงกับตอบโต้ด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เซียวเหยียนถอนใจ ทำท่าทางครุ่นคิด ในใจกลับเอ่ยถาม อาจารย์ ท่านว่าอย่างไร อย่างไรเสีย พวกเราก็ต้องครอบครองชิ้นส่วนแผนที่ที่เกี่ยวข้องกับเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ให้จงได้ เพราะเป็นประโยชน์ต่อเจ้า ในการวิวัฒนาการเคล็ดวิชาภายหน้า เยาเราบอกเสียงขรึม ความหมายของท่านคือรับปากเขาหรือ เออ รับปากไปเถอะ อีกอย่าง นี่น้ำใจผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธคนหนึ่ง มีมูลค่าสูงจริงๆ ข้ากลัวว่าเมื่อเขาฟื้นฟูพลังฝีมือ จะ เซียวเหยียนกลอกตาขณะเอ่ยท้วงในใจ ฮ่าฮ่าฮ่าวางใจเถอะ มีข้าอยู่ ต่อให้เขาฟื้นฟูพลังฝีมือแล้ว ก็ไม่มีทางแย่งคืนชิ้นส่วนแผนที่ได้ อีกอย่าง ขณะล้อมกลั่นโอสถ หรือพวกเราไม่อาจเล่นลูกไม้นิดๆหน่อยๆ เป็นการป้องกันตัว เยาเรายิ้มกล่าว สดับวาจาเซียวเหยียนยามนี้ค่อยคลายใจ เงยหน้ามองไฮโปตงที่กำลังเฝ้ารออย่างจดจ่อ พยักหน้านิดหนึ่งแล้วยิ้มบอก ได้ ข้ารับปากท่าน
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ